ทีเด็ดผมเดวิด
เออ โอ้เดวิดต่อยดีเกินโอ้ต่อยดีเกิน
เออ ใช่ใช่ใช่คือผมดูเทปมาเนี่ยเขาชกดี แต่เสียคือระบบป้องกันตัวไม่ดีพี่คือที่เขาไปอะไปง่าย
เออ
ๆ เหมือนกัน แต่เมื่อวานเนี่ยเพชรนำชัยเขาไม่ใช่แบบมวยที่แบบเตะขาต่อยหมัดอ่ะ ผมก็เลยโอ้น่าลองอยู่นะมันก็น่าจะพลิกได้
อืม
เออ ก็ดูว่าเป็นไปตามคาดนะครับ แต่เพชรนำชัยเนี่ย ผมมองว่าไฟท์ที่เจอลาวสตาร์ไฟท์ที่แล้วเนี่ยลาวสตาร์แกไม่ไม่ทุบมากกว่าลาวสตาร์แกไปถอยฝีมือไงมันก็เลยแพ้ทรงเพชรนำชัย
อ๋อ
เออแต่ดูไฟท์นี้เนี่ยเจอเดวิดเล่นฝีมือคืนบ้างเนี่ยโอ้เพชรน้ำชัยแก้ไม่ตก ดูยกสามครับเพชรน้ำชัยพยายามเดินลุยเตะนะแต่ไปติดบังหมดอะเดวิดแกบังแข้งได้ครับ แล้วก็โต้เน้นๆหลายทีโอ้เตะแต่ละทีพี่เสียงเข้าในทีวีดังแปะแปะแปะโอ้โห
เออ
เตะหนักมากนะ เสียงมันเข้าแล้วเสียงดังหนักมากนะเออสองสามยกนี่ไหลไปสองหนึ่งนะครับเดวิดยกสี่เนี่ยเดวิดมาปั้มในเสียบเข่ายัดไส้แทงแรงๆเลยโอ้โหเสียบจึกจึกจึกเพชรนำชัยแก้ลูกเสียบเข่าและตั้งขวางไม่ได้
เออ ครับ
โดนเสียบแล้วคาไปหลายทีนะ แล้วก็มีจังหวะเตะแล้วไปเสียหลักล้มเองเนี่ยในช่วงปลายยกเนี่ยอีกสองครั้ง โอ้โหมันดูเป็นตัวแพ้ชัดเจนเลยครับ หมดสี่ยกเนี่ยต่อหกสิบหนึ่งเลยเดวิด ยกสุดท้ายก็คุมเกมชนะไป คะแนนออกมา 17 4 9 3 เสียงเลยครับ คู่นี้ขาดลอยเลยครับ
ครับ ก็อย่างที่คะแนนออกมาเลยดูรูปเกมนี่โอ้โหขาดเลยนะ โอ
อื้ ม
โอ้โห ใครต่อติดตายเหมือนกันนะเมื่อวานอ่ะนะครับ แล้วก็หลังเกมเห็นพี่เติ้ลเกียรติพันธมิตรเขาโพสต์เฟซบุ๊กได้ว่าเหมือนกับว่าเพชรนำชัยเนี่ย
เจอ
คือวางแผนมาแบบนึงแล้วมาชกอีกแบบนึงก็กลายเป็นว่าโอ้โหแพ้ขาดไปเลยครับอ่ะไปฟังสัมภาษณ์หลังเกมครับคู่แรกของ
อืม
Muaythai7สีครับ
ใครใครจะมา
ไปหน้าแบบ
ใครใครใคร
เอาใหม่อ่ะ
อ่ะ
เก่งมากครับเก่งมากสวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างวันนี้ มันอืดมันอะไรยังไงตรงไหนบ้างไหม
คือครับ
น้ำหนักมันจริงๆน้ำหนักมันน้อยไปไหมหรือมันเยอะใหญ่ไปหรือว่ายังไง
พอดีนะครับ
พอดีแล้วนะแต่ชกกลางวันอะนะ
ครับ
ใช่ไหมก็เลยคิดได้ทำไม่ได้นะจะได้ไหมไฟนี้
จะได้ครับ
มีอะไรจะพูดกับกองเชียร์เราบ้างวันนี้
ก็ขอโทษครับทำทำเต็มที่แล้วครับแต่
ไว้ไว้ก็ทำให้ ไปหน้าแก้ตัวใหม่นะครับน้องสวัสดีครับเติ้ล
ครับผม
เป็นไงวันนี้น้องเขามันมันมันเหมือนผิดแผนไปหมดเลยนะ
โอ้ จุดแผนมันบางบางเกมไม่แบบมันต่อยแบบเด็กทำไม่ได้ เจอลูกจุกจิกเขาด้วยแบบเราพอเราจับในได้เนี่ยเราในกับตีได้มันไม่ดิ้นเด็กไม่ดิ้นเลยกระตุ้นเราเสียดายอาชีพเป็นแสนอ่ะ
เออ กลัวรอยสักเขาหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ มันสู้เต็มที่แหละแต่มันวางผิดแผนหรือวางเกมมาอีกแบบหนึ่งมันเด็กไม่ต่อยตามเกมอ่ะแล้วร่างสภาพร่างเราวางเกมว่าเราใช้สภาพร่างกายบดเข้าไปว่าฝีมือเราเป็นรองเงี้ย
เสียดายนะ อืม อืม อืม
สองยกไปแรกแรกเชิงเอาก็เสียเปรียบยกสามบอกเดินปั๊มมันไม่มันไม่เดินให้เลยยกสามอะเสียเสียเปรียบมันต้องใช้กำลังเพราะว่าเล่นฝีมือวงนอกเราเสียเปรียบเขาอยู่แล้วกระดูกเขาเป็นรอง
อื ม ก็ต้องกลับ ไปแก้ไขเยอะเลยนะ
แก้ไขเยอะต่อยไม่ได้ใช้ไม่ได้
อ่ะพูดอะไรถึงกองเชียร์เกียรติพันธมิตรหน่อยครับ
ก็ขอโทษกองเชียร์ด้วยครับที่ตามเชียร์ตามรุ้นไม่ไปอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับ ก็กลับไปสู้ใหม่ครับแก้ตัวใหม่ครับ
โอเคขอบคุณครับเพื่อนครับ
ครับผม เดี๋ยวทำความใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
เฮ้ย โอ้โหวันนี้ทำไมมันหล่อเป็นพิเศษเลย เป็นใครมาจากไหนเนี่ย หลายคนไม่รู้จักเราเลยอ่ะ
ก็นานนานครั้งต่อยครับ แต่ว่า
เออ
ต่อยอยู่แถวภูทรก็ต่อย
ปล่อยอยู่ตามต่างจังหวัดอะนะ
แต่ไม่ไม่มีเขามีใครรู้อะก็ก็ก็ตื่นเต้นครั้งนี้ครับตื่นเต้นก็ไม่ค่อยไม่ยังไม่รู้จักครับ
เออ
แต่ว่าหลายคนเมื่อเช้า
อืม
คนไหนคือเดวิดวะ
ไม่รู้จักใช่ไหมเออหารูปอย่างยากเลย ไปงานวันนี้คิดว่าชกได้ตามแผนไหมหรือว่าชกได้อะไรยังไงไหม
ว่าตามแผนนะครับครับที่ซ้อมซ้อมมาดีแบบ
อืม อืมสองมาดีแล้วก็
ก็ดูดูคลิปน้องเขาเยอะ
อ๋อ ดูดูคลิปน้องเขาเยอะ
ดูดูแล้วก็
เราได้เปรียบ
ซ้อม
ได้เปรียบดิเออเพราะเขาหาคลิปเราไม่ได้เลย
เขาเออ
เออเป้าหมายต่อไปเนี่ย อยากจะวางไว้ยังไงบ้างอยากจะชกช่องเจ็ดอีกได้แชมป์ช่องเจ็ดหรือว่าอยากจะไปอะไรยังไงที่ไหนไหม
ก็อยากจะได้แชมป์ที่มาตรฐานสักเส้นครับต้องเจ็ดสักครั้งนะครับ
อืม จริงๆเราเราชกมานานยังครับ
โอ้โหตั้งแต่ห้าห้าขวบแบบ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สอง
ยี่สิบสองแล้วเหรออ๋อ
แล้วก็มีมีพักบ้างครับมาครั้งก็เคยเกเรก็
อ่า
ก็หยุดพักแล้วก็มาต่อยแล้วก็พักอยู่
เออ
นานๆครั้งนี่ก็ติดทหารครับ
เออ อ๋อนี่ก็ติดทหารอยู่ อืม
เอ้ยเมื่อเช้าพี่ดูในไลฟ์สดเหมือนมีคนบอกว่าเราเพิ่งไปได้เหรียญอะไรมาหรือเปล่าใช่ไหม
ครับกีฬากีฬาแห่งชาติอยู่ซีอยู่ที่เกตครับ
เออกีฬาแห่งชาติใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ไปคือไปเคลื่อนไหวกีฬาแห่งชาติมาแล้วก็กลับมาอันนี้
ครับ
เขาบอกได้เหรียญทอง
อืม น้ำหนักวันนี้ชกเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยหกปอนด์ครับ
ใหญ่ไปไหมหรือว่าพอดี
ก็ใหญ่อยู่เพราะลดอีกก็ได้ร้อยห้าก็ดูดีครับ
แสดงว่าแชมป์ร้อยห้าเลยก็ ถ้าถ้าต่อยดีๆก็อยากจะขอชิงแชมป์อะนะร้อยห้านะ
นะ นี่ใหญ่เกินกว่า
อืมร้อยหกนี่ใหญ่เกินไป อ่ะพูดอะไรถึงกองเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณชาวไม่ชาวพี่น้อง
อืม
จังหวัดนครพนม แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ติดตามเชียร์แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมตลอดขอบคุณครับ
อ่า แล้วก็พูดถึงคนที่เขาไม่รู้จักเราหน่อย
แนะนำ
ก็
ผมเออแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวให้เขา
ตัวเออ
ครับผมเดวิดนะฮะอบจนครพนมหรือว่ามหาสนัยครับ
รู้จักหน่อย อ่า
ชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับ มาจากนครพนม
เออ
อ่ะจำชื่อไว้ให้ดีๆ
จำผมดีๆนะจำชื่อผมดีๆนะ โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นู่นนู่นพี่นี่ถึงเป็นไงน้องเขาเขาคนนี้
โอ้ซ้อมดี
อืม
ผมผมอยู่คนเดียวเลย
หลายคนผมเชื่อว่าจำพี่ไม่ได้
ขยัน
พี่แนะนำตัวหน่อยแฟนมวยเก่าๆแล้ว
อ๋อผมยอดเพชรเพชรยินดีครับ
นี่
ครับผม
โทนถ้าไม่เห็นหน้าไม่รู้
ยอดมวยนะเออ นี่ยอดมวยสมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
เออพี่ยอดเพชรครับ เป็นไงน้องเขาไฟนี้มันมันมันร่างกายดีอะนะ
ร่างกายร่าง ร่างกายดีครับ นี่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 เขาเพิ่งกลับมาจากอยู่กรมทหารเนี่ย
อืม อ่า
เขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่
ครับ
ไปดึงตัวมาจากกรมทหาร
อืม
มามาบอกให้มาซ้อมก่อน มาซ้อมได้สิบห้าวันเนี่ย
อื ไฟต์นี้คือไฟต์แรกที่
ใช่ครับ
ที่มาชกในเกียรติเพชรไฟต์แรก
แต่เขาเพิ่งก็ได้เหรียญทองไปจากต่อยเหรียญทองได้ที่ที่อะไรนะภาคอะไรสักอย่างนะครับ
เป้าหมายพี่ดูแล้วเขาเป็นไงไฟต์นี้
ผม
อนาคตอนาคต
ผมอยากให้ติดแชมป์เลย
อืม
ผมผมหวังว่าร้อยห้าปอนด์
ร้อยห้าร้อยห้ายังได้อยู่สบายสบาย
ครับ สบายครับ
เอ้ยร้อยห้านี่ รูปร่างเขาก็ดีอยู่นะ